จัดการเลย คราวนี้ก็ เอาบรรเลงต่อเลยเนาะ อุ้ยอันนั้นล้ม อืม
มันเป็นหยังบ่ทันได้ยอด
แล้วทีนี้พี่ปอยก็ตักเอาที่เทออกใส่อีกเสียดาย เออ นั่นแหละ
จับได้บ่
จับได้ก็ใส่ถุงมืออยู่ ก็ชงให้เข้ากัน
ใส่เยอะ
ก็ใส่อีก ใส่จนมันกลบ เมล็ดนั่นแล้ว อ่าพอแล้วอันนั้นมันเปียก เออสมผสมผสม ผสมให้มันเข้ากัน เพราะว่าดินอันนึงมันก็ เหนียว อืมต้องเอาดินปลูกใส่ให้มัน
จริงๆจริงๆอันนี้ก็ดินปลูกก็โดนน้ำ
เออให้มันร่วนแล้วมันก็โดนน้ำด้วยเหมือนกัน ไม่เป็นไรผสมให้เข้ากัน เสร็จแล้วก็ เอาอันที่มียอดอ่ะลงไปก่อนนั่น
ข้าวนี้ก็ได้เนาะ
อืม ผสมให้เข้ากันเข้ากัน
ใส่
จะสำเร็จไหมสักต้นหนึ่ง แล้วก็ทำเป็นทำเป็นหลุม สมเสร็จแล้วก็เอาพลั่วขุดดินเป็นหลุม ตรงกลาง เอาให้เป็นหลุม เอ่อ
โอ้แต่ว่ามันหลากมันยาวเติบมันต่ออย่างเงี้ย
ไม่เป็นไรก็ม้วนม้วนม้วนได้
เข้าว่าบ่ให้หมดกันได้
บ่ให้ม้วนก็ปลูกลงดินเท่านั้นแล้ว
ลองดูจักต้น ตัวนี้
ไม้ก็ต้องเอาออกใช่ไหม
อันนี้เขาเอาแบบเพื่อว่าขางอันนี้เฉย
เก็บดีๆ เดี๋ยวโดน เดี๋ยวคนโดนเหยียบมันเหยียบน้ำเลยได้นั่น เก็บในกระถางก่อน อ่าไหนดูสิ ลงลงกระถาง ถ้าไม่ม้วนก็จะหักไง ถ้าจะปลูกใส่กระถางเล็กแบบนี้ก็ต้องได้ม้วนแล้ว เออ ลืมบอกพี่ปอยน่าจะใส่กระถางดำ
ให้ฟังแบบนี้หน่อย
นั่นไง เพราะว่าเราจะต้องเอาไปปลูก เวลาเราปลูกมันจะไม่ต้องไปคว่ำลง เอ้าอย่าเอาออก เอาในในนั้นมันมีดินอยู่แล้ว
ส้มไหม
เทจากอันนี้ใส่ก่อนก็ได้นี่ จะได้ปลูกอยู่นี่
นี่
เออ วางก่อนวางก่อน เดี๋ยวยอดหักหวาดเสียวมากเลย เทเลย ไม่ต้องตักแล้ว เอาเท เทใส่กระถางใหม่เลย
ยกหนักคือมันบ่ออกคือเก่า
แล้วมันขวดสมตำออกจากคกมานี่ คว่ำเลยเกษตรเขาคว่ำเลย เออนั่นแหละ เอาทำไมไม่คว่ำใส่กระถางดำล่ะ
คอมมันมันก็บ่ออกเลย
หมดแล้วบ่มันหมดแล้วมันมีเท่านั้น
นี่ เอาใส่อีก
ต้องใส่อีก
คิดว่า
ใส่อีกไม่ต้องสมแล้วคราวนี้
คิดว่าดินอัน คิดว่าดินจะบ่แม่นดินอัน ที่ว่าสิเป็นดินแบบอัน
มันไม่มี อ่ะเอาทำทำเป็นหลุมเร็ว รีบเอาลง หรือไม่ต้องสมอีกก็ได้ เอาดินอันนี้แหละใส่เลย ขุดเป็นหลุม เอาผัวที่ขุดขุด ให้อยู่ตรงกลาง อ้าว นิ้วมือเข้ามาบังกล้องแล้วบัดนี้ อันนี้เวลาที่เราเอาไปลงดินใช่ไหมที่เอาใส่กระถางพลาสติก แล้วคว่ำแล้วก็มันออกง่ายกว่ากัน แต่ถ้ามันออกไม่ได้ เราก็หนีบเลยใช้ใช้กรรไกรหนีบกระถางเลยนะนะ แต่ถ้าเป็นกระถางปูน มันหนีบไม่ได้มันต้องทุบใช่ไหมถ้าเอาออกยาก ถ้าทุบแล้วมันจะกระทบกระเทือน กิ่งพันธุ์หรือราก สิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือ เวลาจะปลูกต้นไม้ที่มันมียอดแบบนี้นะ ต้องระวังยอดจะหัก เหมือนพ่อเวลาปลูกเราต้อง คอยระวังช่วยด้วยตลอด บางทีโอ้โหร้องทักเอบอกหยุดแทบไม่ทันนะพ่อ ไม่ค่อยระมัดระวังเรื่องยอดจะหัก
เรียนแบบนี้ไหม
อืม อ่า เขาบอกว่าให้กลบไหมล่ะ วิธีที่ศึกษา ความจริงแล้ว มันจะต้องกลบเมล็ด ต้องให้กลบเมล็ด
อืม
แต่เอาเท่านี้ก่อนก็ได้ มัน มัน มันอ่อน มันเล็ก ก็ไม่แน่ใจไม่รู้เหมือนกัน แต่ถ้ามันต้นแข็งแรงกว่านี้เรากลบ ต้องกลบเมล็ดเลย
จริงๆก็มีใบ
อ่า ทีนี้ก็ ทางต่อไป
ว้าย
มันมันซ้อนกันนี่ก็คือ เราเอา
เอาเอาสอนกันนะ
เออ เอาซ้อนกันเพราะว่ามัน
แบบนี้
จะได้เป็นกระถางได้นะ ไม่ทิ้งแบบนี้ประหยัด ใส่คุ้มได้ไหม ใส่คุ้มขนาดใส่กระถางก็ได้
ทางหนึ่งมันเป็นเพลง
ปล่อย คว่ำเลย มันจะได้ตักง่าย เทออกเลยดิน
เนี่ยบ่
เออ นั่นแหละ นั่นแหละ แล้วก็ส่วนเอาส่วนเอาวันนี้
ได้ ได้สองต้นแล้วก็จั่งอั่นไปถ่ายตอนเฮ็ดแล้วก็ได้มั้ง
นั่นแหละ ตักใส่ตักใส่อู้นี่แหละ ที่รู้ว่าประหยัดขนาดไหนยายเปียกอะกระถางข้างหนึ่งแตกข้างหนึ่งดีก็เอามากลบกันสองกระถางให้มันดี <laughs> ก็ใช้ได้ ความจริงกระถางเรามีเยอะนะแต่ก็ทำวิธีนี้เพื่อเพื่อประหยัดนะคนนิสัยมันประหยัด คนมันจะรวย <laughs> ความจริงกระถางที่อยู่ตรงนั้นเยอะแยะเลยนะ แต่ตอนนี้ก็ ก็ประหยัดเอาถ้าถ้าเอาได้ก็เอาที่ถ้ามัน พังจริงๆค่อยทิ้ง อืม เมื่อก่อนนี้ไปดูกระถางที่อยู่ห้องเก็บของตรงนั้นน่ะแล้วจะรู้ว่ายายเปียกขยันแค่ไหนอันนั้นก็คือกระถางเก่าที่รื้อออก เมื่อก่อนนี้จะได้รู้ว่าดอกไม้ที่สวนของดิฉันเยอะขนาดไหนก็ไปดูกระถางที่รื้อออกก็แล้วกัน เมื่อก่อนนี้ก็ปลูกเยอะจริงๆ ทั้งกล้วยไม้แขวนทั้งกระถางตั้งพื้นทั้งอะไรเยอะแยะไปหมด อันนี้ไม่ไม่ต้องใส่แล้วปล่อยมันมันเปียก มันเปียกเยอะไป โอเคนะคะเดี๋ยว เอ่อก็จะดูต่อไปว่า เมื่อพี่ปอยปลูกเสร็จมีกี่ต้นเนี่ย หนึ่งสองสามสี่ห้า หนึ่งสองสามสี่ห้าเหลือห้าปลูกไปแล้วต้นหนึ่งแสดงว่ามีหกต้น นี่นะคะ
เดี๋ยวค่อยมาเบิ่งตอน
เดี๋ยวจะ มาดูตอนพี่ปอยทำเสร็จหมดทั้งหกต้น ตอนนี้เพิ่งจะได้ไปต้นหนึ่ง เพิ่งจะสำเร็จไปแล้วต้นหนึ่งนะคะ เอ่อเดี๋ยวค่อยหาที่ไว้ว่าจะเอาไว้ตรงไหน อันนี้แหละก็จะแถวๆนี้แหละดิฉันว่าจะ ขยายพันธุ์ของเอ่อต้นเข้าพรรษานะเนี่ย
ตัวนี้มียอดแน่เลย
อืม เอาไว้ที่เดียวกันเนาะน้ำมันจะได้เก็บง่าย
อู้
ทีนี้ก็ก็จะวางแถวๆนี้แหละกระถางเห็นไหมอันนี้ก็คือ กะเพราของป้าที่ปลูกวันนั้นนะเอาไว้ตามแถวแถวรั้วเนี่ยใกล้ๆกันเอ้าใครทำล้มแล้วเนี่ย ห้องหมาหรือเปล่าเอ่ย นี่แหละนะคะเดี๋ยวพอพี่ปอยปลูกเสร็จทั้งหมดเราจะมาดูกันอีกทีว่าเอาไว้ตรงไหนนะคะ